ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับ ถ้าอยู่ในถุงพลาสติกให้ท่านเอาออกแล้วเจาะเป็นรูนะครับ ไม่เอาออกก็เจาะให้เป็นรูนะครับ ที่เหน็บไว้กับองค์เราไม่ต้องเอาออกนะครับ เจาะเป็นรูได้เลยนะครับ ที่เหน็บไว้กับองค์เราไม่ต้องเอาออก เจาะเป็นรูได้เลยนะครับ
จอแล้ว
จุดนี้นะครับคือจุดขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภขอวาสนา ขอหน้าที่การงาน ขอบนขอแก้บนนะครับ ท่านขอได้ที่นี่ อยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็เปิดได้ทีุ่นี่
สาธุสาธ
อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับ ท่านมีปัจจัยนะครับ เอาปัจจัยของท่านเหน็บที่พานบาสีตัวเอง ท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมา ท่านก็เอาปัจจัยของท่านแนบกับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของท่านไว้ ก่อนที่ท่านจะได้ขอพรจากปู่จากย่านะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ถือไว้เลยนะครับคุณแม่ถือไว้เลยนะครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วนะครับ เมื่อท่านเข้ามาถึงเมืองปู่เมืองย่าแล้ว ก็ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะครับ กับผมจะขอนำกล่าวเลยนะครับ สาธุ พุทธังเปิด
สาธุ พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
ขอพ่อปู่ศรีสุโธ
ขอพ่อปู่ศรี
แม่ย่าปทุมมา
ให้ย่าปทุม
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐาน ขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมา อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากท่านได้เลยนะครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาพระภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ นะครับ ท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ วางถวายบนโต๊ะเลยนะครับ ยื่นให้สุดแขนเลยนะครับ จะเอากลับในลูกองค์ใหญ่ วางใกล้ๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวกับพ่อจะลาให้นะครับ ยื่นให้สุดแขนเลยนะครับ อยากทำบุญก็ปัจจัยหยอดตู้นะครับ หรือท่านจะติดที่พานบาสีตัวเองให้กับมาใส่บุหรี่ไว้ก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ องค์จะเอากลับนะครับ ยืนใกล้ๆนะครับ จะลาให้เลยนะครับ ยืนใกล้ๆนะครับ พ่อจะลาให้เลยนะครับ ท่านใดจะเอาพานบาสีกลับนะครับ ท่านถวายเสร็จแล้วนะครับ ก็จับได้เลย ได้ครับ นะครับ จับได้เลยนะครับ ท่านจะเอากลับนะครับ